พระเอกของเราวันนี้นะครับเป็นเบคอนแล้วก็เป็นตัวของแฮมนะฮะ และนี่นะครับก็คือตัวของ base รสสำคัญเลยก็คือสับปะรดนั่นเองพยายามใส่เกลี่ยให้ทั่วนะครับมันจะทำให้รสชาติมันมีความสม่ำเสมอกันเนาะ เมนู2สัญชาติวันนี้ครับตุรกีพบอเมริกานะฮะพิซซ่าในแบบฉบับเดิมๆของคุณถูกเปลี่ยนมาเป็นความลงตัวของเคบับกับความอร่อยของฮาวายเอียนนะฮะเมนูนี้ทำง่ายได้ขนาดไหนถ้าอยากรู้ลองมาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับจากการที่เราหั่นของหน้าฮาวายเอียนกันก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีนี่ครับ bell pepper 3สีนะฮะใช้ทั้ง3สีเลยแกนกลางออกนิดนึงนะครับ เคบับหรือว่าคาบับของตุรกีนะครับเป็นลูกผสมระหว่างของอเมริกาแล้วก็ตุรกีก็คือพิซซ่านะฮะเราจะปรับเป็นตัวของเคบับฮาวายเอียนนั่นเองสำหรับตัวนี้นะอินก็ซอยตัวของ bell pepper นะครับประมาณหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็เป็นสีเหลือง นะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าด้วยตัวของกลิ่นแล้วก็รสของ bell pepper เนี่ยพอโดนความร้อนเนี่ยเขาจะหอมมากๆนะฮะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้รสชาติที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวของหอมใหญ่นะฮะหอมใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญนะครับที่เราใส่เพื่อที่จะทำให้ได้รสชาติหอมๆหวานๆนะครับ ต่อไปนะครับมะเขือเทศนะครับบางอย่างเนี่ยถ้าเป็น original Hawaiian จริงๆอาจจะไม่มีนะครับอย่างเช่นตัวของมะเขือเทศนะฮะเขาใช้เป็นตัวของซอสมะเขือเทศหรือว่า base ตัวรสชาติของซอสพิซซ่านะครับแต่วันนี้อินมีการปรับนิดนึงเพราะว่าในตัวของเคบับหรือคาบับเนี่ยมีการใส่ตัวของมะเขือเทศลงไปด้วยนะครับฟิวชั่นกันนิดหน่อยและนี่นะครับก็คือตัวของ base รสสำคัญเลยก็คือสับปะรดนั่นเองเขาบอกกันว่าสับปะรดเนี่ยคือตัวต้นกำเนิดของการเกิดพิซซ่าฮาวายเอียนเลยเพราะว่าคนที่คิดค้นเนี่ยเขาลองเอาสับปะรดเนี่ยมาลองทำนะฮะแล้วก็ลองทำกินกันในบ้านก่อนสุดท้ายคือรสชาติเนี่ยออกมาถูกใจจึงเกิดมาเป็นฮาวายเอียนในทุกๆวันนี้ที่เราเห็นกันนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของผักเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเรามาวัตถุดิบพิเศษวัตถุดิบพระเอกของเราวันนี้นะครับเป็นเบคอนแล้วก็เป็นตัวของแฮมนะฮะน่ากินมากตัวนี้ก็คือตัวที่เพิ่มรสชาติของเรานะฮะในพิซซ่าหรือว่าเคบับที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับ น่ากินมากหั่นก็ไม่ต้องเล็กมากนะครับ นี่นะครับแฮมเราก็จะหั่นเต๋านะครับหรือว่าหั่นเส้นก็ได้นะจริงๆตามชอบได้เลยแหละการทำอาหารพวกนี้นะครับจริงๆมันไม่มีถูกผิดเนาะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะฮะอย่างที่อินบอกคือตัวฮาวายเอียนที่อินทำเนี่ยเมื่อเกิดจากการฟิวชั่นหรือว่าการดัดแปลงแล้วประมาณนึงนะครับโอเคเรียบร้อยฮะ วัตถุดิบแล้วก็ ingredient ของเราตอนนี้ที่จะต้องหั่นเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาพระเอกอีกตัวนึงครับก็คือตัวของแป้งพิซซ่าครับดูหนานุ่มมากๆนะฮะเราใช้แป้งพิซซ่านะครับมาอบนะครับทำเป็นแป้งแทนเคบับนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวแป้งพิซซ่าตัวนี้ครับเราจะอบอยู่ที่ประมาณ 180-190 องศานะครับระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะฮะนี่ครับผม1แผ่นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นจากการใส่ซอสครับจริงๆเราจะใช้เป็นซอสพิซซ่าสำเร็จก็ได้นะครับแต่วันนี้อินอยากใช้เป็นตัวของซอสมะเขือเทศนะครับเป็นแบบ home cook นะมีอะไรใช้งั้นที่บ้านเลยได้เลยนะฮะเด็กๆน่าจะชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะอินจะใช้ช้อนนะครับเกลี่ยซอสของเรานิดนึงนะครับ เอาจริงแค่แป้งกับซอสก็คือน่ากินละจากนั้นอินจะโรยตัวของพริกไทยลงไปนะครับ ประมาณนึงก่อนนะฮะแค่เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของเบคอนนะครับ นี่คือถ้าสมมุติว่าอบเสร็จก็คือกลิ่นคือแบบต้องหอมมากๆแน่ๆเบคอนใส่ตัดกับแฮมได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะใครชอบเครื่องแบบหนักๆแน่นๆเนี่ยจัดเลยเดี๋ยวอินจะใส่ผักสลับกันด้วยนะครับสับปะรดนะครับแล้วก็ของทุกอย่างที่เราซอยไว้สลับกันไปได้เลยนะครับ พยายามใส่เกลี่ยให้ทั่วนะครับมันจะทำให้รสชาติมันมีความสม่ำเสมอกันเนาะ เครื่องแบบแน่นมากครับจุกๆเอาจริงคือน่ากินนะเห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วแล้วอินนะครับก็จะปรุงรสด้วยตัวของพริกไทยอีกรอบนึง นะมีปาปริก้าเผ็ดเล็กน้อยนะฮะจริงๆใครแบบไม่ชอบนะครับก็อาจจะใส่ตอนสุดท้ายก็ได้นะครับไม่ต้องเยอะแบบให้พอมีรสชาติก่อนนะครับแล้วก็โรยชีสนะครับสำหรับทำพิซซ่านะครับ โอ้โห ส่วนตัวเบสพิซซ่าเราเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบนะครับอุณหภูมิประมาณ 180-190 องศานะฮะ 10-15 นาทีดูตามความเหมาะสมนะครับไปกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเบสพิซซ่าของเรานะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอินจะมาวางบนแผ่นกระดาษที่ทำคล้ายๆกับตัวของเคบับนะครับแล้วก็มาโรยตัวของออริกาโน่นะฮะตามชอบเลยนี่หอมมากทุกคนคือกลิ่นแบบดีอยากให้ทุกคนแบบอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยคือกลิ่นดีมาก แล้วก็มีปาปริก้าอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โรยมายองเนสนิดนึง แล้วก็มีผักสลัดนะครับ ผักนี่แบบดูสดแล้วก็กรอบมากนะครับเราใส่แบบสลับนิดนึงนะครับ green oak บ้าง red oak บ้างนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพับนะครับคล้ายๆกับเคบับแล้วก็มัดเชือกครับ พับกันเลยนะครับ ห่อกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมัดเชือกนะครับให้มันดูน่ารักขึ้นนะครับคือกลิ่นมันหอมมากทุกคน นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับยินขอให้แบบสวยนิดนึงเดี๋ยวเพิ่มดอกไม้กินได้ลงไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกเข็มอินเดียนะครับนี่นะครับเป็นดาวเรืองฝรั่งเศสครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเมนูฟิวชั่นง่ายๆระหว่างตุรกีแล้วก็อเมริกันนะครับเมนูนี้ต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากเลยแค่มีเตาอบนะฮะลองไปทำดูกันนะครับสำหรับเมนูนี้ครับ